么毛还能好吃？
เต้าหู้ขนกินได้ไหม คนจีนนี่ เทศจุดกำเนิดแห่งของกินอันหลากหลาย
ยังไม่เคยกินครับ
กิติบอกว่าไม่เคยกิน คือประเทศจีนมันใหญ่มากแล้วเจ้าเต้าหู้ขนเนี่ยมันก็เป็นอาหารประจำพื้นถิ่น แล้วคนจีนเขากินกันจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ ชีทำกันแบบ โอ อี เอ็ม เป็น feel โรงงาน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดูไปพร้อมๆกัน
毛还能好吃的，大概普天之下也只有豆腐了。发酵后的毛豆腐经
คลิปนี้บอกว่าเต้าหู้ที่มีขนเท่านั้นถึงจะอร่อย
盐渍转化成另一种无比鲜美的风味。豆腐乳跟一般售卖豆腐要求的软绵细致不同。
อ่ะก็คือทำเต้าหู้ก่อนเธอไม่ได้มาเล่นๆ
做豆腐乳用的豆腐要够硬，水分要少。豆腐脱模后，
ก็คือเต้าหู้ที่เอามาทำอ่ะ มันจะเป็นเต้าหู้ที่แข็งๆแห้งๆ คือเพราะว่ามันจะออกมาสวย มันจะเป็นก้อนสวยๆ
切成小块的豆腐放在竹篾上，在成为腐乳之前，它还只是一块平凡的豆腐。工人先在豆腐身上撒上毛霉菌，接着送进温控室里进行发酵。
อ่ะตัดเป็นก้อนเล็กๆ คือเขาจะทำการแบ่งเป็นชิ้นๆ แล้วก็อันนี้คือโรยเชื้อลงไป เชื้อประเภทหนึ่งของเขา ซึ่งที่บิมดูอ่ะ บางอันเขาก็ใช้กับละละลายน้ำ บางอันก็ใช้เป็นผงๆ ก็คือใช้ได้ทั้งสองวิธีเลย
接着送进温控室里进行发酵。看似简单的发酵过程，只有在特有的气温和湿度条件下，才会长出符合标准的细长绒毛。当绒毛上长出黑
อืมประมาณสามวัน
แบบโรงงานเป็นสถานที่ทำแบบว่าจริงจังมากๆเลยนะ แล้วก็เขาบอกว่าจะต้องควบคุมอุณหภูมิความชื้นต่างๆ เพื่อให้น้องเต้าหู้เนี่ยมันมีขนออกมา ซึ่งขนของชีอ่ะจะใช้เวลาประมาณสามวันถึงจะเป็นขนที่สวยงาม
มีมีหลายมีหลายสีหลายเกรด
อ๋อ ขนมีหลายสีหลายเกรดใช่ไหม
อ้าวบางทีเป็นเกิดเป็นสีเหลืองสี
อืม
ไม่ใช่สีดำนะแต่มันเป็นสีเหลืองกินได้臭豆腐ไง
นี่ค่ะ อีนี่ค่ะ อีนี่มันบอกกินได้
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว
特有的气温和湿度条件下，才会长出符合标准的细长绒毛。当绒毛上长出黑色孢子时，毛豆
เนี่ยหน้าตาสวย
อ่า
น่าจะอร่อย
ถ้าถ้าจะให้อร่อยแบบให้มันดูเป็นมาตรฐานโรงงานสมมติเขาก็ทำเป็นสีขาวๆฟูๆ
豆腐内部发生巨变，霉菌赋予了它原本不具备的鲜甜和臭味。褪去毛发后的毛豆腐
ขั้นตอนเนี้ยก็คือเขาบอกว่าพอน้องขึ้นขนเนี่ยน้องจะมีกลิ่นแบบกลิ่นอ่อนๆ ซึ่งที่จีนมันจะมีอีกเมนูหนึ่งที่เรียกว่าโชโตฟูหรือว่าเต้าหู้เหม็นนะ คืออันนี้ใช่ไหม
เป็นอันนี้ ก็เป็นอันนี้ไงอันนี้แค่เป็นหน้าตาสวยไงหน้าตาสวยไง
หรอเป็นนี้หรอ อ๋อ อ๋อ ก็คือมันเหม็นๆเงี้ยใช่ไหม
มีมีเต้าหู้เป็นสีดำด้วย
นึกว่ารถดูดซ่วมกลิ่นแบบเหม็นมาก
กลิ่น กลิ่นมันแรงใช่
看起来和普通豆腐一样乖巧，入口丝滑软糯。用时间换来的美味毛豆腐，放入搅拌机里，拌入辣椒粉和盐调味，就是热卖的辣味豆腐乳。
เนี่ย
อันนี้ก็คือวิธีการคือปกติอะพอมันทำมาเป็น เต้าหู้ขนแล้วอะเขาจะไม่กินเลย
ก็ต้มใช้น้ำมัน
อ๋อ
ผัก
อ๋อ คลิปที่บิมดูในจีนนะส่วนมากถ้าสมมติว่าเขาหู้ขนนะเขาจะเอาออกมาแบบตักเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมแล้วก็จะราดด้วยเหล้าที่ดีกรีสูงๆเพื่อที่จะไม่รู้อ่ะมันฆ่าเชื้อกลิ่นหรือว่าอะไรไม่แน่ใจแต่ว่าเวลาคนจีนเขาจะดองหรือว่าเขาจะทำมาหมักอะไรเขาจะใส่เหล้าขาวเนาะปลายจิ๋ววิธีการกินของเขาอะส่วนมากก็คือเขาจะเอามาใส่เหล้าขาวก่อนส่วนมากนะคะเห็นเอามาใส่เหล้าขาวแล้วก็ใส่พริกใส่เครื่องเทศต่างๆเสร็จแล้วเขาก็จะใส่กระปุกแล้วกระปุกเนี่ยแบบเนี้ยเขาก็คือจะขายเป็นแบบนี้แล้วพอเอากระปุกเนี้ยกลับบ้านไปอ่ะเขาก็จะใส่น้ำมันหรือว่าใส่ด้วยน้ำหมักดองต่างๆมันก็จะกลายเป็นเต้าหู้ดองเป็น feel แบบเต้าหู้ดองอีก feel นึงหรือว่าถ้าจะกินเลยเขาก็จะแบบเอาไปทอดก่อนนะคะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น
ต้มทอดก่อนถึงจะอร่อย
ไม่ค่อยเห็นคนที่กินแบบดิบๆเนาะเพราะว่ากลิ่นมันจะแรงมากนะอันนี้เคยกินไหม
เอาพ่อก็กินว่าไม่ใช่หรอ
หรออร่อยไหม
อร่อยสิ
รสชาติมันเป็นยังไง
เค็มๆเหมือนชีส
ทุกคนก็ ใครอยากลองก็ไปลองดูนะคะ
เหมือนปลาอันนั้นเรียกว่าอะไรปลาอะไรนะปลาเหมือนปลาร้าเหมือนชีส
ปลาร้า แต่ว่านี่มันเป็นขนๆเฉยๆมันไม่มีใครกินปกติใช่ไหมหรือว่าเขากิน
ไม่กินไม่กิน ในหนึ่งพันคนอาจจะอย่าลองชิมแต่ว่ากลิ่นมันแรงมากเหม็นอ่ะเหม็น
มัน แล้วทำไมแล้วทำไมบางคนเขาบอกว่ามันกินได้วะ
คนธรรมดาไม่กินแต่ว่าคนสุดยอดเขาต้องลองกินไง
ใครอยากเป็นคนสุดยอดก็ไปลองกิน